บทสรุปการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกห้า ซึ่งณตอนนี้ได้มีการปิดการลงทะเบียนแล้วโดยกระทรวงการคลังได้สรุปจำนวนผู้มาลงทะเบียนก็มีประมาณ ยี่สิบสองล้านสองแสนคน ระหว่างนี้ก็เป็นการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ความโสดหรือความมีครอบครัว ข้อมูลที่ลงทะเบียนนั้นถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนหรือไม่ หากข้อมูลของท่านใดที่ลงทะเบียนแล้ว ไปดูการประกาศผลขึ้นว่าข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ ท่านไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวไปรอการตรวจสอบในขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับคุณสมบัติว่าผ่านหรือไม่ผ่าน และก็จะประกาศผลรอบตัดสินในช่วงประมาณเดือนมกราคม หกหก นี้ ส่วนท่านที่ไปลงทะเบียนแล้ว และมีการตรวจสอบสถานะรอบแรกพบว่าข้อมูลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากอาจจะในเรื่องของคู่สมรสหรือว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หากว่าท่านมีนั้นข้อมูลยังไม่ถูกต้อง ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน ก็ขอให้ท่านไปติดต่อนำส่งข้อมูลหรือว่าแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านนะครับ ก็รีบไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ จากนั้นก็รอฟังผลการแก้ไขว่า ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หรือยัง หากถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หลังจากแก้ไขแล้ว ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับ ก็ไปรอการตรวจสอบขั้นตอนต่อไป และการประกาศผลรอบตัดสินในช่วงเดือนมกราคมปี หกหก เช่นเดียวกัน ย้ำนะครับว่าท่านที่ไปลงทะเบียนแล้ว และมีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนรอบแรกแล้ว หากสถานะสมบูรณ์ไม่ต้องทำอะไรต่อ รอฟังผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี หกหก ส่วนท่านที่ไปลงทะเบียนแล้ว ท่านก็ต้องไป ดูสถานะการลงทะเบียนด้วยนะครับ หากสถานะยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ก็รีบดำเนินการแก้ไขภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่หน่วยลงทะเบียน แล้วก็รอฟังผลการแก้ไขข้อมูลและฟังผลรอบตัดสินต่อไป นะครับ ซึ่งก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่าน นะครับ ยังไงการประกาศผลทั้งสถานะรอบแรกและการเข้าไปแก้ไขสถานะก็จะมีการอัปเดตประกาศผลทุกวันศุกร์ทุกสัปดาห์ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปติดต่อสอบถามข้อมูลการแจ้งผลการประกาศผลได้ที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านก็ได้นะครับยังไงทำขั้นตอนให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์และรอฟังผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ครับ